ฝนตกมาอีกเที่ยเดียวก็สิไข่แล้วไข่มันเต็มเลย
โอ้ไข่เต็มตัวนี้
เออ
โอ้
แล้วก็สิไข่นี่แล้ว
ก็สิแล้วแล้วเดี๋ยวสิได้เฮ็ดเป็นเมนูขั่วเขียดขั่วแห้ง โอ้มีแต่ใส่ใหญ่ๆงามๆครับพี่น้อง แต่อยากโลนึงอยู่ล่ะฝนบ่ตกดอกไปไต่ซื่อๆก็พอได้กินครับ ก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้มาพบพ้อกับผมอีกแล้วเด้อครับบ่าวไทบ้านอีสานเหนือเด้อ นี่มื้อนี้มาเลาะสวนยางครับ เจาะหาจับเขียดจับ อึ่งไปแต่บ่มีดอกอึ่ง มีแต่เขียด มาเลาะเบิ่งแมงจีนูนครับพอดีบังเอิญมาเจอ เห็นเขียดหลายก็เลยเก็บ ก็ขั่วได้ขวดน้ำข้างทางนี่แหละครับ ขวดน้ำขวดเป๊ปซี่ขวดโค้กใหญ่ๆนี่แหละครับขวดลิตร ครับ ก็เลยมาหาจับเขียด ก็ได้อยู่ตัวละครับ ก็เริ่มได้หลายแล้วนี่ครับได้ ประมาณค่อนขวดละ ไปเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ส่วนมากเขียดสิมาอยู่ตามหมู่สวนยางนี่ครับ ใบยางมันหลายครับมันจะมาซ่อนอยู่ในใบยางครับมันอากาศ ช่วงนี้ก็สิเย็นๆซุ่มๆมันก็มาซ่อนอยู่นำหมู่ใบยางนี่แหละครับนี่ ยามมื้อแลงก็ออกมาพอแพ่แว่ครับ หลายอีหลีครับในป่ายาง ได้เป็นขวดเลยครับนี่ ได้เต็มเลยครับพี่น้องหลังจาก เก็บอยู่ จักพักหนึ่ง ผมว่าถ้าตอนหน้าฝน ช่วงฝนหนักๆนะครับตามหมู่ขอบ ตามหมู่ขอบขอบสวนยางเนี่ยผมว่ามันสิลงไป จดกับทุ่งนาพอดี หม้องใดที่เป็นแอ่งน้ำผมว่าเต็มเต็มเลยครับผมว่าเขียดนี่หลาย อึ่งนี่ก็คงสิหลายคือกันครับแต่ช่วงนี้ยังบ่ออกเทื่อครับ ยังอยู่ในดินอยู่ตอนนี้เขียดก็ออกเริ่มออกหลายแล้วครับ โอ้ก็ได้หลายแล้วนี่เกือบโลแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวลองเก็บไปเบิ่งอีกเรื่อยๆ นี่น้ำมันนี่ยังเห็นหลายอยู่หลายตัวอยู่ครับตาเหลี่ยมยับๆ น้ำมันนี่ ครับ อัดแออัดยัดใส่ยัดครับเต็มแป้เลยครับ เอาละครับส่ำนี้ก็พอได้ป่นได้แจ่ว เอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน รอให้ฝนหลายกว่านี้ก็สิมานำเอาให้มันไข่จักหน่อยก่อน กำลังเริ่มสิไข่น้อยๆครับ ไปครับ ไปครับพี่น้องกลับบ้าน เดินทางครับเดินทาง ได้อยู่พอได้กินครับ ฝนบ่ตกดอก ว่างๆครับ ว่างๆเลยมาหาอยู่หากิน มาข้าวเดียวครับพอได้ออม เกียงครับมัน เออ เออ นี่นะครับมาฮอดบ้านก็สี่ทุ่มแล้ว เราสิมาปาดขวดกันเลยครับพี่น้อง ใส่ถุงเบิ่งว่าสิได้หลายปานใด โอ้หนักเติบครับประมาณโลกว่าๆพุ่นได้ล่ะบัดทีนี้ นี่ พุ่นน่ะเทใส่ถุงมันน้อยๆครับพุ่นน่ะโอโย โลกว่าๆพุ่นนะครับ นี่แหละครับนี่ ได้อยู่ประมาณโลครับโลนิดๆ ประมาณโลประมาณโล บรรยากาศก็ครึ้มๆอีกแล้วครับช่วงนี้ก็ แปดโมงกว่าแล้ว ครึ้มฟ้าครึ้มฝน จักสิตกบ่ตกครับอากาศจะเย็นๆอีกแล้วเดือนเมษาก็หนาวๆปีนี้ <laughs> แปลกเกิดมาเพิ่งเคยเจอครับมาหนาวในเดือนเมษา จั่งซี้ก็ดีครับอากาศเย็นๆบรรยากาศดี มื้อนี้ว่าสิมาเฮ็ด อัน ขั่วเขียด นี่นี่คั่วก่อน แยกไปเพิ่นสิคั่วให้เดี๋ยวผมสิทำการคั่ว ทำการคั่วเขียดเออคั่วบัดนี้ทำการคั่ว อู้หนาวหนาวหนาวเดือนเมษาหนาวหนาว นี่
ปาดไว้ปาดไว้
ควักไส้ออก
ปาดไว้ปาดไว้ยังสิดึงดึง
เฮ็ด เฮ็ดส่วนหนึ่ง ว่าสิเป็น ขั่วเขียด ขั่วสูตรอีสานดั้งเดิม
ขั่วแห้งตัว
ขั่วแห้งเขียด
ขั่วแห้งแต่ว่าบ่มี
คล้ายๆว่าขั่วกลิ้งนี่แหละครับจะสิเฮ็ดให้เบิ่ง มากินนำกันครับ สูตรยายไหวนี่ล่ะ
มากินโลดติ <laughs>
โอ้มีแต่ไส้ใหญ่ๆงามๆครับพี่น้อง แต่อยากโลนึงอยู่ล่ะฝนบ่ตกดอกไปไต่ซื่อก็พอได้กินครับ งวดนั้นฝนก็ตกกันหนาวๆเย็นๆครับเขียดบ่ออก
แต่ข้าวเดียวเนาะว่าซั่น บ่ไต่ไต่โดน ไต่ ชั่วโมงหนึ่งมื้อรุ่นมาได้สามสิบนาที
แต่พอได้กินบ่ได้เอามาหลาย ฮอดยามแล้วแท้ ไปเอามาคักๆ มันไข่ก่อน ตอนนี้ก็บ่อึดอยากบ่อึดกินแล้วบ้านเรามีบ่อึดดอก
มาแท้ๆ เอามาแท้ๆเอามาแท้ๆมันก็ เจ้าของเฮ็ดไว้ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดไว้ขายก็ขายบ่ได้
หลายเขาก็
อืมมันหลายก็หลาย
หากินได้คือกัน
นั่นล่ะ เลย แค่เฮ็ดปลาแดกไว้ มีแต่กิน
มีแต่ตากแห้งนั่นแหล้วแซ่บ ตากแดดเดียวไว้
ฝนตกมาอีกเที่ยเดียวก็สิไข่แล้วไข่มันเต็มแล้ว
โอ้ไข่เต็มตัวนี้
อือ
โอ้
แล้วก็สิไข่นี่แล้ว
ปาดท้องจกใส่ไข่ก็มีอยู่ครับ ไข่กำลัง
มีเป็นบางตัว
ติ่งติ่งติ่งกันบางตัวมันใกล้จะ ฝนตกมาแหน่ก็สิไข่ๆแหน่แหละ ได้เป็นโลมันเด้นี่ขาดไปข้าวเดียวนึง
โลโลปลายพุ่นเด้
โลปลายโน่
แต่ว่า
ขวดน้ำขวดบ่ใหญ่เนาะขวดลิตร
จับใส่ขวดสิมา
จับใส่ขวด
<laughs>
ไปย่างเลาะเบิ่งซื่อๆนะ
โอ้นั่นติขวดนั่นติ
ขวดไอ้ เขาเอิ้นขวดอิหยังขวดขวดเป๊ปซี่เด้
เห็นไหมด้วนไหม
นั่นล่ะเต็มอะยะจนบ่มีหม้องยัดเลยกลับมาบ้านก่อนสิบ่ได้เอาของไปย่างเอาขวดไปเลาะเบิ่งแมงกินูนซิเห็นเขียดหลายเลยจับเอา
ข้างที่โต๊ะ
เลยได้มา ก็ไต่แมงกินูนไว้ก็ได้เป็นเครื่องกะละมังพุ่นครับอยู่หั่น
คันหัวปีจั่งซี้น่ะ ไต่เขียดแต่ได้ขาย คันหลายๆมาบ่มีแม่ก็บ่ได้ขาย เขาบอกออดมาขายกิโลละ ร้อยซาวอันนี้ร้อยหนึ่งก็ขายอยู่
อุ้ยแต่ไปว่างนี่เขาหยัดกันแล้วนี่อันนี้กินก่อน ช่วงโควิดก็อยากขายอยากหยังเดียว หากินหาอยู่หากินยากน้ำมันก็บ่มี จะไปยืมน้ำมันหมูเพิ่นมานี่ ร้านค้าก็ปิดเบิด ไปไสก็บ่ได้ ฝนก็รินปอกแปกปอกแปกแล้วครับพี่น้อง อากาศก็เย็นๆ สองเฒ่านี่ก็คั่วเขียด บรรยากาศบ้านๆ นี่ ก็สิแล้วแล้วเดี๋ยวสิได้เฮ็ดเป็นเมนูคั่วเขียดคั่วแห้ง คั่วกลิ้งมันเถาะไปคั่วกลิ้งสูตรอีสาน เดี๋ยวสิคั่วแมงกีนูนพร้อมครับมื้อนี้ คั่วเขียดคั่วแมงกีนูนเด้อ พอได้กินอยู่ครับ ฝนใหม่ฟ้าใหม่ <coughs> ฝนในเดือนเมษาครับฝนใหม่ ฝนตกมาก็มีของกินโลดครับได้เขียดได้แมงกีนูน จังไดก็สิมีอึ่งมีกบ บืดบ่อยาก ปลาหลอกปลาไหลก็สิมีครับ แม่นว่าบืดบ่อยากดอกก็พอได้กินครับบ่ถือว่าหลาย สำหรับทางภาคเหนือครับ
ฝนตกมาไทยเลยเลย
อ้าวแม่นลักกินแมงกีนูนแล้วบ่ยำจ๊ะจ๊ะ ไปครับเราจะไปขั่วกัน
โอ้ยลืมล้างไปที ล้างไปที
ล้างจักสองสามน้ำ
เป็นดังดังดัง
ถ้ามักจั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแหน่นะครับพี่น้องจั่งใดก็ขอฝากผลงานคลิปวิดีโอไว้ให้รับชม นำแหน่นะครับพี่น้องเด้อจั่งใดก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ ก็รับชมกันไปเรื่อยๆก็จั่งใดก็สิมี อี พี สองครับ อี พี นี้คือขอจบไว้แค่เพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่าคลิปจะยาวเกินไปครับ แต่สิมีความแมงกินูนพร้อมเด้อคลิปหน้าฝากติดตามรับชมนำแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ บ่าวไทบ้านอีสานเหนือขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับบ่าวไทบ้านอีสานเหนือขอสวัสดีครับ